นนชาแนลนะครับผมก็วันนี้จะมาพูดในเรื่องของที่หลายๆคนถามมาเกี่ยวกับแอปฟิงโก้นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการการปิดการขายนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถปิดการขายได้หรือว่าแบบหา SP ได้แต่หา PS ไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาหลักมาก แต่ว่าทุกคนเนี่ยเข้าไปดูคลิปพี่กุมภาโอเคคุณจะได้ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะจิตวิทยาทําให้เรามีแบบกําลังใจในการทํางานทําให้เรารู้สึกมีเป้าหมายในการทํางานอ่ะซึ่งการเรียนรู้กับพี่กุมภาเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาอยู่แล้วซึ่งมันก็ต้องไปควบคู่กับเขาเรียกว่าเทคนิคอ่ะเทคนิคก,การขายของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนก็จะมุดป่าฝ่าดงหรือว่าออกทะเลออกนอกโลกขี่เครื่องบินไปดาวอังคารบ้างอะไรประมาณนี้ซึ่งแล้วผมเนี่ยก็จะมาพูดในสิ่งที่ผมทําในสิ่งที่ผมทําให้ทุกคนเห็นผลลัพธ์ว่าเฮ้ยไอเทียแม่งแบบขายได้แบบชิบหายอะไรประมาณนี้ก่อนอื่นผมต้องเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาจากพี่บิก๊กซึ่ง เมือ่อเมื่อเดือนเมื่อเดือนเมืออม่อเดือนสามอะเมื่อเดือนสผมดาวน์โหลดมาผมเห็นท e ี่ Big กโพสเรื่องรายได้ตอนนั้นน่าจะเห็นเป็นประมาณ2องหมืนกว่าบาทซึ่งก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเป็นแปอปเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับอะไรอะเราก็ไม่รู้แต่ว่าอีพีบิแม่งแปะลิงก์ไว้กูก็ไปกดปุ๊บกดเสร็จก็ดาวน์โหลดปกติเออแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับแบปอีกเลยประมาณ1อาทิตย์อาไม่ได้รู้ด้วยว่า เป็นแอปช้อปปิ้งเหมือน lazada เหมือนช้อปปีอย่างเงี้ยทีเนี้ยมีวันหนึ่งตอนกลางคืนซึ่งผมกําลังจะนอนหรือว่าทําอะไรสักอย่างนี่แหละประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็เลยเข้าไปในแอปเข้าไปเสร็จปุ๊บกดอัปเกรดอะไรเองเรียบร้อยเอแบบคือทําเองทุกอย่างคือไม่ได้ถามไม่ได้ถามพี่บิ๊กเลยไม่ได้ถามใครเลยไม่ได้รู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะไม่รู้เลยจริงๆกดอัปเกรดปุ๊บ ก็เลยทักหาพี่บิก๊กพี่บิ๊กเนี่ยนนสั่งซื้อของไปแล้วแล้วทําไงต่ออะไรเงี้ยก็ถามไปว่าทําไงต่อเขาก็บอกเดี๋ยวรอมันอัปสเตตัสให้น่าจะเป็นตอนเช้าแล้วมั้งอะไรเงี้ยอ่าเขาก็พูดแค่นี้นผมก็เลยคิดว่าโอเครายได้เราน่าจะได้มาจากยอดดาวโหลดอ่าแค่นัน้ผมคิดอย่างนั้นเดินเช้ามาปุ๊บสเตตัสผมดึงปุ๊บเป็น ps ละเป็น ps ผมรีบเลยตอนเช้า <c oughs> ักหาเพื่อนพักหาคนนั้นคนนี้บอกว่ามึงช่วยกูโหลดแอปหน่อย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 ช่วยกูทามาหากินหน่อยอ่าสรุปไม่ได้ประโยชน์ที่ยอะไรเลยไม่ได้ประโยชน์ที่ยอะไรเลยเพราะว่าเราไม่รู้การทํางานเราไม่รู้เทคนิคการทํางานอ่าผมก็เลยโทรไปหาพี่บิ๊กว่าพี่บิก๊กเนี่ยเราให้เขาดาวน์โหลดแอปเนี่ยวันนี้ผมได้มาสามสิบพีเอสเอ้ยได้ได้มาสามสิบเอสพีเนี่ยแล้วมันได้เงินปะ่ะ พ hey, ี่บีกตอบกลับมาว่ามันไม่ได้เออมันจะได้ก็ต่อเมื่อเขามาอัปเกรดกับเราอ่าอ่าทีเนี้ยอี้เย่เนี้ยก็แบบเหมือนแบบเป็นบ้าเป็นบ้าอยู่แล้วแล้วแบบอะไรปะอันนึงครับเป็นบ้าอยู่แล้วเออทีเนี้ยคือผมก็รีบวันนั้นน่ะผมก็รีบแบบไปจัดการหาเพื่อนมาสมัครโทรเลย เพื่อนสนิทโทรหาคนนั้นคนนี้ไลน์ทักแชทเฟซมึงเนี่ยงานเนี้ยคืออย่างนี้นะอะไรประมาณเนี้ยผมก็ทําแบบผมไปเลยและทีเนี้ยผมตั้งใจทําเต็มที่มากคือแบบผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นโรคซึมเศร้ารักษาตัวมาสี่เดือนละกินยามาเยอะมากคือยาแบบบางทีก็เออ,เอ,อลืมลืมอ่ะเรื่องปกติอ่ะใน <laughs> ทีเนี้ยผมก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะ ใช้เวลาห้าวันขึ้นเป็น AM ใช้เวลาแค่ห้าวันขึ้นไปเอ็วันที่หนึ่งคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือไปหาให้คนดาวน์โหลดแอปส0มสิบคนนั่นแหละอะวันที่สองมาปุ๊บผมผมได้สองคนจากคนที่ผมให้ดาวน์โหลดแอปไปงงปะวันแรกอะ่ะผมรู้แล้วว่าโอเคให้ผมส่งให้เขาดาวน์โหลดแอปเล่นๆอะไรเงี้ยเออแล้วสับแล้วตอนเช้ามาปุ๊บมีคนทักมาก็คือวันที่สองมีคนทักมาสองคนว่า เออเดี๋ยวลองดูอ่ะัปเกีร์เลยสองคนวันที่สองผมได้เลยสองคนวันที่สามก็ตามมาวันที่สี่ตามมาวันที่ห้าสักประมาณสามสี่ทุ่มผมยังขาดอีกคนสองคนผมก็ไฟจนสุดอ่ะผมไฟแบบไฟสุดสุดตัวเลยคือแบบห้าวันขึ้น AM และพี่บ๊บบอกผมว่าคนที่ขึ้น AM คนแรกก็คือพี่กุมพาใช้เวลาหชั่วโมง พี่วุ้นใช้เวลา3วันพี่บิ๊กใช้เวลา4ี่วันส่วนผมใช้เวลา5วันอ่ะถามว่าทําไมผลลัพธ์มันถึงได้เร็ว1เราต้องมีทักษะในการเรียนรู้ว่าเราจะต้องเข้าไปหาใครก่อนเราจะต้องไปเกียก่ใครก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณสมัครปุ๊บคุณโพสต์ facebook คุณตามล่า facebook โดยที่ยังไม่รู้เลยว,ว่าคนใน facebook คุณรู้จักเขาหรือเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณเริ่มจาก คนที่เป็นเพื่อนหรือคนรอบข้างหรือคนที่มีกำลังทรัพย์คุณต้องพูดพร้อมยื่นดอกไม้ให้เขาอ่าคุณต้องพูดพร้อมยื่นดอกไม้ให้เขาพูดยังไงก็ได้ให้เขาเห็นว่าฮเ,เฮ้ยไอ้เนี่ยสิ่งที่มึงซื้อไปอะ่ะสิ่งที่มึงจ่ายไปอะ่ะพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะ่ะมึงไม่ได้จ่ายให้เขาฟรีๆแต่มึงได้ของเขามามึงได้ของเขามาเสร็จแล้วมึงยังได้ธุรกิจมึงยังได้เงิน เข้าใจกูป่ะเนี่ยผมก็พูดกันมาอย่างเงี้ยพูดแบบจริงจังนะอันนี้ยังไม่ใช่ขั้นตอนการขายนะอันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆอ่าแล้วทีเนี้ยผมก็เป็น AM ภายใน5วันวันที่6กปุ๊บของการเป็น AM ใช่ปะ่ะมันอัพให้ผมตอนนี้เลยประมาณ5้าทุ่มอัพเป็น AM เลยเข้ามาวันที่6ปุ๊บเงินเด้งขึ้นมาทันที5,000บาทงงไหมได,ได้เงินได้เงินห้า0บาทเด้งเข้ามาแบบ ออโอ้โหไอ้เหี้ยชิมหายแล้วครูทําไงดีวะอะไรเงี้ยเกิดก็งานคือไม่เคยทํางานแบบนี้มาก่อนอ่ะผมต้องบอกว่าผมเป็นเซลล์คิงพาวเวอร์เป็นเซลล์เทเลเซลที่ขายประกันที่ชับประกันภัยอ่ะเป็นเซลล์อเมริกันเอ็กซ์เพรสซึ่งผมจะรู้ว่าผมต้องพูดกับลูกค้ายังไงผมมีเทคนิคยังไงลูกค้ามาทางนี้ลูกค้ามาทางนั้นเราต้องยังไงยังไงโอเคปะเนี่ยคือผมรู้หมด ผมก็เลยมีเทคนิคของผมมาเลยทําให้ผมก้าวกระโดดได้เร็วขึ้นอ่าและหลังจากนั้นน่ะผมสามารถทําเงินห้าหมสี่พันบาทภายในยีสิบเจดวันซึ่ง AM บางคนยังทําไม่ได้เลยนะ AM เมบางคนยังทําไม่ได้เลยคุณสามารถกลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้อีพีหนึ่งผมทําให้ดูเลยว่าไอ้ยี่สิบ็วันกูหลังจากที่กูแบบทํามาตั้งแต่วันที่แปจนถึงวันที่ยี้า หรือเปล่าวะอ้จนถึงวันที่ห้าคบยบเจ็ดยบเจวันผมไปถอนเงนเลยห้าหมสี่พบาทผมไปซื้อโทรศัพท์ i ไอโฟนผมไปซื้อโทรศัพท์ iPhone 11 Pro Max 2แม็กห้าสิบหก b อ่าราคาส0 0 0 0ื่นกับสี่หมบาทอ่าแล้วผมยังเหลือเงินอีกหมื่นหมื่เจ็ดหแปดหรือเปล่าประมาณเนี้ยผมก็ไปติดซีมกันลอย ฟิ์มกันรอเรจ็ไปจ่ายค่าหนี้บัตรเครดิตซึ่งเขาแบบประมาณอารมณ์ประมาณว่าส่งจดหมายแบบจะให้อะไรวะวไม่ใช่จดหมายทวงหนี้นะเขาเรียกว่าขึ้นศาลอ,อ่ะผมเอาเอาเงินก้อนนั้นไปโปะไปเลยคือปิดทุกอย่างเรียบร้อยแต่ผมทิ้งสลิปไปแล้วอันนี้เสียดายมากเลยไม่ได้เอามาให้ดูอ่าเนี่ยแหละคือแบบผมทํางานเร็วมากแล้ว ระยะเวลาที่ใช้ในการทําง,งาน5วันในการขึ้นเป็นเออ็มผมนอนวันละสี่ชั่วโมงงงปะนอนวันละสี่ชั่วโมงเกือบเป็นไข้เจ็บคอเกือบเป็นไข้เพราะโทรคุยโทรสอนงานโทรสอนงานคนใหม่อ่ะเราได้เพียมาแล้วเราโทรสอนงานเขาเลยเรือ่ออย่างนี้นะอย่างนี้นะรายได้นี้ผมคุยทั้งวันวันหนึ่งผมคุย30สิถึงห้าสิบคนถ้าคุณยังทําไม่ได้คุณไม่มีทางเป็น A m แน่นอนคุณไม่มี เป็น AP แน่นอนถ้าคุณยังคุยวันละ5คน10คนผมคุย30มสถึงห้คนเฟซผมมีเพื่อน4,000คนผมเอาจากเพื่อนก่อนแล้วไล่ไปทีละสเต็จเนี่ยเทคนิคผมขึ้น AM 5วันจบอันเนี้ยที่ไปที่มานะักที่ไปที่มาทำไมผมถึงสามารถสอนคุณได้เพราะว่าผมมีสกิลเนทางด้านเซลล์มาก่อนถามว่าผมเรียนจบอะไร ผมเรียนจบการบินผมเรียนจบการบินมาอ่าทีนี้ทุกคนเตรียมสมุดปากกามาผมจะบอกเทคนิคการปิดการขายนะเตรียมสมุดปากกามาอ่ะทุกคนเตรียมสมุดกับปากกามาจดนะครับผมจะบอกว่าเทคนิคของผมอ่ะ มีแค่สามขั้นตอนนี้ยง่ายมากอ่าสามขัม้นตอนฟังดีๆหนึ่งลูกค้าทักมาในกรณีที่เป็นลูกค้าทักมาทาง Facebook หรือว่า i n s t a g r กรหรือว่าเพจอะไรของเราก็ตามที่เราสร้างขึ้นมานะอ่าเราเขาทักมาเสร็จปุ๊บหน้าที่แรกเราก็คือให้เขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันส่งลิงก์ให้เขาเลย สมมติว่าเขาทักมาว่าสวัสดีค่ะสนใจเป็นงานแบบไหนหรอคะทางานยังไงคะได้เงินยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยให้เราตัดเเรียกว่าอะไรนะตัดคําถามพวกนั้นไปเลยเ,เรียกว่าตัดบทเออตัดบทสนทนาไปเลยโดยการบอกว่าพี่คะพี่ครับเดี๋ยวทําตามผมนะครับพี่จะได้เข้าใจแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันหพูดคํานี้กับเขาเลยแล้วเราก็ส่งลิงก์ไปเลย อ่ะมันจะได้ไม่ต้องเป็นเสียเวลาบางคนนะพี่คะงานเป็นยังไงคะอธิบายให้หนูฟังหน่อยอ่ะมึงกออธิบายไปได้ละกี่สัตม,มึงไปนู่นมึงไปนี่รายได้มาอย่างนี้อะไรเงี้ยกว่ามึงจะอธิบายให้มันเสร็จปุ๊บมึงกว่ามึงจะทิศด้านหนึ่งกีสัตกูงงกว่ามึงจะอธิบายให้มันฟังเสร็จเนี่ยมันรู้เรื่องและมันเข้าใจแลวออกไปงานแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วมันทํำไหมมันโหลดแอปมึงไหม มันเข้ารหัสหรือไมะมันไม่เข้ามันไม่เข้าถูกไหมมันรู้แล้วโอเคมันก็ไปเอ้ฮอย่างน้อยอะ่ะมึงต้องได้ยอด SP ยอดดาวน์โหลดอ่ามันสำคัญยังไงเดี๋ยวค่อยไปดู EP หน้าเดี๋ยวพี่อธิบายอีกทีนึงอันนี้เอาเทคนิคการปิดการขายก่อนอ่าทักมาตัดบทแม่งเลยเดี๋ยวทำตามขั้นตอนหนูนะคะจะได้ดูไปพร้อมกันเลยคุณพี่จะได้เข้าใจไปพร้อมกับหนูนะคะ โอเคค่ะสมัครลิงก์ตามนี้นะครับสมัครลิงก์นะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตัดเลขศูนย์อกนะบางคนมันโง่เยี่ยบบอกให้บอกกี่รอบกี่เอสมัครไม่ได้ค่ะสมัครไม่ผ่านเบอร์นี้ใช้งานแล้วปัญหานี่คือปวดหัวมากแต่ละว,วันเนี่ยบางคนโง่ก็โง่แบบโง่แบบไม่น่าไม่น่าโตมาได้อะ่ะเออพูดคานี้ขอแบบหยาบนิดน,นึงนะสิบแปดบวกนิดน,นึงนะครับขอโทษนิดน,นึง มาคนมันโง่มากอ่าบอกมันไปเลยว่าสมัครลิ์นี้นะครับกดเข้าไปนะครับสมัครเบอร์เบอร์โทรตัดเลขศูนย์ออกแค่นั้นบอกมันไปเแ,แล้วให้มันสมัครให้เสร็จสมัครเสร็จปุ๊บอ่ะโอเคสเสร็จต่อมาอันที่สองนะอันที่สองสนคลิปวิดีโอให้มันดูไม่ต้องไปอธิบายอะไรทั้งนั้นผมจะมีคลิปวิดีโอหนึ่งอันที่เป็นคลิปวิดีโอเอาไว้หากิน ก็คือเป็นคลิปวิดโอของพี่กุมภาน,นั่นแหละแต่ทุกคนไม่รู้หรอกว่าเป็นคลิปอันไหนผมไปดาวน์โหลดมาให้ลูกทีมผมส่งให้ลูกทีมผมส่งให้จัดการปัป๊บดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมอ่ะมึงดูคลิปคลิป40่สนาทีถ้ามึงดูไม่จบกูไม่สอนต่อพิมพ์คํานี้ไปเลยพี่คะดูให้จบนะคะห้ามข้ามห้าม,ามกอคลิปคะ่ะถ้าดูไม่จบดูมไม่สอนต่อเงินพี่ไม่อยากได้พี่ก็ไม่ต้องเอาค่ะพูดคำนี้ เร็จแล้วให้ดูคลิปดูคลิปจบต้องมีรีแอคชั่นต้องถามเขาตอบพี่คะดูคลิปเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะหรือว่าระหว่างที่เราส่งคลิปเราก็บอกว่าหลังจากดูคลิปเสร็จอ่ารบกวนบอกด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนแม่งดูเสร็จปุ๊บมันไปเลยเอ่ฮะมันไม่ตอบด้วยมันเหมือนบางทีมันก็บล็อกไลน์แล้วด้วยมันไม่สนใจยี่อะไรทย้งนั้นอะ่ะเออเราถามมันไปลว่า เราบอกไปแล้วโอเคดูเสร็จบอกหนูด้วยนะคะดูเสร็จบอกผมด้วยนะครับผมอะไรเงี้ยหลังจากที่มันดูเสร็จมันบอกว่าโอเคถ้ามันสนใจนะมันก็จะบอกว่าโอเคครับผมอย่างงู้นอย่างนี้มันก็จะพูดให้เราฟังว่าแบบนี้ใช่ไหมโน่นนี่นั่นใม่ไหเราต้องอัปเกรดใช่ไหมอ่าเราต้องอัปเกรดใช่ไหมอ่าเนี้ยคนที่มีเงินพร้อมอยู่แล้วอ่ะแม่งก็จะอัปเกรดเลยเว้ยโดยที่แบบไม่สนใจอี่อ้นั่นแหละเพราะว่ามันเข้าใจแล้วว่าคลิปเนี้ย กูมีเป้าหมายแล้วว่ากูจะทําอะไรนะมันรู้แล้วเราไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วก็สเต็ปที่3ามก็คือปิดการขายนี่แหละเนี่ยคุยกับมันว่าโอเคเป็นไงคะดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงชอบหรือเปล่านู่นนี้นั่นถามมันไปถ้าคนมีกําลังเงินมันก็จะอัปเกตทันทีแต่ถ้าคนไม่มีเงินผมจะไปพูดใน EP 2ผมจะไม่พูดใน EP นี้ ผมจะพูดอีผมจะทำ EP สอก็ต่อเมื่ออ่ะแล้วก็ไอเรื่องอะ,อะไรนะคลิปวิดีโอที่ผมจะส่งให้ดูส่งให้พวกคุณอนะ่ะเดี๋ยวผมจะเอาเป็น EP สองแล้วก็เรื่องการตอบคำถามของลูกค้าว่าลูกค้าไม่ไม่มีเงินต้องทำยังไงคะอะไรเงี้ยผมมีวิธีแก้ต่างผมมีคำพูดให้ทุกคนแต่ว่า ทุกคนต้องกด subscribe กดปักตะไ s c กด subscribe กดไลค์นะแล้วก็กดแชร์ให้หน่อยถ้ายอด subscribe ถึง300 subscribe งนะพูดมอดหมดพูดผิดเอาใหม่สำเนียงไม่ได้เลย Excent ไม่ดีเลยอีสัตว์ subscribe ถึง300ผมจะเอาคลิปอันนั้นมาให้ และผมจะบอกวิธีการตอบคำถามเรื่องลูกค้าไม่มีเงินอัปเกรดผมมีทุกอย่างให้หมดเลยผมมีผลลัพธ์ผลม้ผมมีแบบอจะเปิดให้ดูวัน,ว,นวันหนึ่งเนี่ยผมคุยกับคนแบบคลิปหายไว,ยวอ,อืมอ่ะเนี่ย ให้ดูรายได้ก่อนวันนี้ยเห็นปะหมืม่นกว่าบาททำงานเจ็ดวันหมื่นกว่าบาทไอ้เหี้ยมึงบ้าหเปล่ามึงบ้าปะมึงทำงานเจ็ดวันมึงได้หมื่นกว่าบาทไอห้ห่าเออไม่ต้องพูดเยอะกูเจ็บคอนะใครจะฟังก็ฟังใครไม่ฟังก็แล้วแต่อ่ะทวนให้สามเทคสามขั้นตอนหนึ่ง ดาวน์โหลดแอปก่อนมันคุยเี้ยอะไรมาไม่ต้องสนใจตัดบทมันด้วยคำพูดที่ว่าพี่ครับพี่ครัเดี๋ยวทำตามขั้นตอนหนูนะคะเดี๋ยวทำตามขั้นตอนหนูนะคะเดี๋ยวจะได้ดูไปพร้อมๆกันค่ะจะได้เข้าใจทีเดียวอ่ะให้แม่งกดสมัครลิก์แล้วก็บอกเบอร์มันด้วยว่าตัดเลขศูนย์ออกเจ็ดที่สองส่งคลิปให้มันดูคลิปนี้เดี๋ยวผมให้ ep หน้า ้ายอดกด Subscribe ครบ300นะแล้วก็ปิดการขายปิดการขายก็คือหลังจากที่มันดูคลิปวิดีโอแล้วอะ่ะเราต้องปิดการขายก็คือคนไหนมีตังค์พามันไปอัปเกียรดเลยมันไม่เรื่องมากมันดูคลิปมันดูคลิปมันรู้เลยว่าเฮ้ยโอเคว่ะไอสันน่าสนใจมันอัพ เผลอเป็นกดอัพเองเลยไม่ต้องไม่ต้องให้มึงบอกหรอกมันไปอัพเองอ่าแล้วก็คนที่ไม่มีเงินผมก็จะมาพูดใน EP ีหน้าถ้ายอดสับตะไครเนี่ยถ้ายอดปักตะไครผมเนี่ยครบสามร้อยนะแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าอยากได้เทคนิคถ้าอยากเป็น AM ทําทำไมผมถึงกล้ากล้าท้าให้พวกคุณทำไมผมถึงกล้าบอกพวกคุณว่า อย่างนั้นอย่างนี้อ่าผมให้ดูผมลับคนลับแล้วกันว่าผมมีพ s เท่าไหร่ผมมีทีมงานเท่าไหร่ตอนเนี้ยผมจะขึ้น a อทีละผมทํางานมาประมาณ 3, 30มสกว่าวันอืมและได้รายได้ไปประมาณ70,000กว่าบาทแล้วถ้ารวมนะอ่ะเนี่ยเห็นปะเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยยอดอ่า เรียกว่ายอดไต AM อ่ะอ่ะเนี่ยสองร s แล้วไอสัตว์สามิวันเนี่ย200 PS แล้ว200กว่าแล้วเออเพราะฉะนั้นเชื่อผมเธอนะเชื่อผมเธอไปกดแชร์คลิปนี้ลงในกลุ่มหรือว่าลงในไหนก็ได้แชร์ไปให้มันดูนะแชร์ไปแบ่งกันดูแบ่งกันชม เอาเทคนิคน,นี้ไปใช้คลิปวิดีโอผมจะเอาให้ใน EP หน้าแต่ว่าถ้าอยากจะได้ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับยอด Subscribe อถ้ายอด Subscribe มาเร็วหรือว่าเกิน 300- 400เร็วผมก็จะทำคลิปให้แล้วผมก็จะเอาลิงก์โคลิปวิดีโอของพี่กุพามาแปะให้ แล้วก็ไปดาวน์โหลดเอาซะแล้วก็ส่งไม่ต้องพูดอธิบายไม่ต้องขายอ่ะให้ดูเป็นตัวอย่างผมขายนะมีอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะผมให้คุณดูเลยว่าผมขายแค่นี้จริงๆอ่ะนี่เห็นหรือเปล่าวะกูต้องกดไงเนี่ยอ่ะ นี่สวัสดีครับทักมาเห็นปะส่งลิงก์ให้แม่งดาวน์โหลดเลยดาวน์โหลดเสร็จนี่คลิปอยู่นี่ให้คลิปอธิบายให้คลิปอธิบายจบปุ๊บขอดูหน้าโปรไฟล์มานนิดหน่อยว่าเป็นโค้ดเราหรือเปล่าเนี่ยส่งวิธีอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยปิดการขายแล้วอัปเกรดแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นปะโอ้โหขายแค่เนี้ยถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำครับ <_ Arabic> เลิกนะเล <ough> ิกเลิกขายเลิกทำแล้วก็ผมอุตาทำคลิปวิดีโอให้แล้วอะ่ะสับสไครต์ให้ผมหน่อยแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะ EP หน้าจะเอาคลิปมาให้ถ้า EP นี้<_<_ ผลตอบรับไม่โอเคก็ไม่ทําไม่บอกไม่สอนด้วยขอบคุณครับจบแค่นี้บ๊ายบายเจอกันอีพีหน้า